มากินมันอาลูกันค่ะทุกคน อันนี้คือมันกัลยานะคะ วงเล็บมันอาลู ข้าวเกรียบกุ้ง มโนรา ฟักทองและเผือก ก็งงๆ ตกลงมันคืออะไร แต่มันคือมันอาลูนะคะ อันนี้คุณแม่ซื้อมาฝากจากเชียงใหม่นะคะ ถุงนี้ 20 บาท เดี๋ยวเรามาแกะกินกันนะคะ กรอบอร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ มีขายปลีกส่ง ต้องกินก่อน 31 มกรานี้ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามารีบกินเลย เพราะว่าวันนี้วันที่ 4 นะคะ มาชิมกัน มันจะเป็นแผ่นมันๆอะ แผ่นมันๆ บอกไม่ถูก เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ อุ้ย แกะแบบนี้เราจะกินหมดไหม นี่เป็นแผ่นแบบนี้ทุกคน กลิ่นเหมือนข้าวเกรียบว่าวอะ อร่อย มันจืดๆ หอมๆ หอมๆ มันๆ อะ จืดๆ เค็มๆ อร่อย อร่อยมาก ดี ชอบ ถุงนี้ 20 บาทได้เยอะอยู่นะ อร่อย อยากให้ดูอะ texture มันเหมือนยังไง เหมือนพลาสติก <laughs> อร่อยด้วย ใครเคยกินบ้าง มันมีกลิ่นหอมๆ จืดๆ อะ บอกไม่ถูกอะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ ชอบกินเพราะว่ามันเพลิน กินมันๆ อร่อย กินไปก็ชมวิวหน้าบ้านไป ฟินมาก วันหยุด อร่อย ช่วงนี้เป็นเวลา 4 โมงครึ่งแล้วนะคะ ขอพักผ่อนอีกแป๊บนึงก่อน แล้วเดี๋ยวประมาณ 6 โมงจะไปทำกับข้าว ตอนนี้ก็คือกินมันชิลๆ ไปก่อน อร่อยมาก ถ้าใครยังไม่เคยลอง ลองหามาลองได้นะคะ ลองดูอร่อยดี ไม่หวาน มันๆ เคี้ยวเพลินมาก ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ